สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับพามาดูเทคนิควิธีการเสียบยอดนะครับมะม่วงฟอร์จูนบนตอใหญ่นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการตัดต้นหลักไปนะครับแล้วก็แกะลอกเปลือกนะครับ เคล็ดลับคือตัดวันนี้ต้องเสียบวันนี้เลยนะครับถ้าข้ามคืนไปเมื่อไหร่มันจะลอกเปลือกยากนะครับ ต่อยอดพันธุ์ดีนะครับเราก็ทำการพันเว้นตาแตกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาเฉือนแผล ให้เป็นเนี่ยเขาเรียกปากฉลามนะครับเกือบเกือบเป็นลิ่มเลยนะ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับจากนั้นก็ทำการพัน พันไว้เทปขนาดสองนิ้วนะครับแล้วก็เก็บแผลด้านบนที่เป็นแผล หรือว่าตรงบริเวณรอยต่อระหว่างต้นตอกับยอดพันธุ์ดีนะครับอย่าอย่าให้น้ำมันเข้าได้ ถ้าน้ำมันเข้า แผลมันจะเน่านะครับแต่ถ้าเข้าหลังจาก เจ็ดวันไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่านี่ก็ครูครูทำการเว้นไว้ประมาณสัก สองถึงสาม ตานะครับไม่อยากให้มันแตกเยอะอันนี้เป็นฟอร์จูนหมดประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ต้นนะครับ ยี่สิบสาม วันผ่านไปนะครับก็เริ่มแตกยอดขึ้นมานะแต่อันนี้ครูพันแล้วครูเว้นไปเยอะ ปรากฏว่ามันก็แตกตาตามที่ครูเว้นไว้เยอะมากเลยนะครับ เราเอาไว้แค่ สองถึงสาม ยอดนะครับเพื่อให้ เลี้ยงทรงต้นให้มันสวยนะครับแล้วก็ทำการ พ่นสารไล่แมลงด้วยนะครับเพราะว่า ยอดอ่อนชุดแรกสำคัญมากอันนี้ทำการผ่านะครับคือเราทำการผ่ายอดเลย เพื่อให้ยอดหนึ่งเนี่ยมันแตกประมาณ สองถึงสาม ยอด เพื่อให้ต้นเขาเนี่ยเป็นทรงพุ่มบานๆสวยๆ คือยอดแตกเยอะ ก็จะติดลูกได้เยอะนะครับคือหลักการก็เป็นอย่างนั้นเลยนะ เสร็จแล้วก็ทำการ แกะเทปนะครับถ้าทำน้อยๆก็ใช้มือค่อยๆแกะก็ได้นะครับถ้าทำเยอะเหมือนครูก็ใช้คัตเตอร์ค่อยๆกรีดบางๆนะครับไม่ต้องกรีดลึกจนถึงแผล นะนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะครับลองนำไปทำกันดูนะครูมนตรีมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ